เอกราชปัทมาครับ เด็กทั้งสามเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มแล้วเพื่อความว่องไวทันใจวัยมันโก ยี่สิบปี จากเด็กที่มีถูกขนานนามว่า เด็กมันคงจำกันได้ครับรัชทายาทของพระมาศเหนือ สายเลือดของบุเรงนองครับ ซ้ายขวามือท่านผู้ชม และก็ซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับเอกราชปัทมาสุริยันรับบทเป็น บาสลอง รัชทายาทของพระมาใต้นามว่า บาสลองขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกบอยผิวบาง ออกมาแล้วในบทของ เด็กอักษรจอด้านซ้าย อาลังคยี นี่แหละครับเพื่อความว่องไวทันใจ ไวมันโกหกเราเชื่อเหลือเกินว่า ความไวนั้นเป็นสิ่งที่ท่านปรารถนา การล่าช้าอาจจะเบื่อต่อสายตาของท่านผู้ชม ฉะนั้นเพื่อความสละสลวยในท้องเรื่อง ยี่สิบปีให้หลังผ่านพ้นไปครับ เด็กทั้งสามเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่ม นามว่า เดกมันครับรัชทายาทของพม่าเหนือ รับบทโดยพระเอกต้นปริญญาฟ้าประธานครับ หลานชายของน้องชายรุ่นและน้องชายของปายุบาง
มาแสงทอง ส่องสาด อรสกษัตริย์ สืบสาย ขอบคุณครับรับรางวัลก่อน
ขอขอบพระคุณมากครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับพระเอกต้นปริญญา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอให้รวยรวยครับคุณแม่
ยังไงก็อย่า
ติดตามเป็นกำลังใจให้ชาวภูเขาลาดครับขอบคุณมาก
อย่า อย่า อย่าเลือกที่รักมักที่ชังเด้อคุณแม่เด้อ
คุณแม่ พระเอกบอยพิบาลครับนี่ เรื่องกินไม่เคยดูไม่เป็นนะครับ
ผมไม่เชื่อครับ
แต่หน้าที่
ขอบคุณครับอย่ายิ่งนะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจของ
ขอให้รวยขอให้รวยครับ ยังไงก็ที่ผมบอกนะครับอย่าเลือกที่รักมักที่ชังเด้อ
คุณแม่
ขอบคุณแม่นะครับ ให้ก็ให้ให้ครบนะครับ ถ้ามาเป็นพุ่มวันนี้ก็ต้องแบ่งกันให้เท่ากันนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอรับให้ทั่วถึง
ขอบคุณมากครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับเอกราชปัทมาครับหลานชายของลุงชัยรุ่นเรียกน้องชายของบอยพิวางอีกท่านหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ดาวตัวขั้นทองด้วย
พี่บอยครับพี่บอย
อ่ะพี่บอยพี่บอยครับฝ่าบาททรงพระเจริญไปแล้วสีชมพู
ขอบคุณครับ
ขอให้สีชมพูเจริญเจริญ สีชมพูเจริญเจริญ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยากอยู่ฉากนี้นานๆจังเลย
ถ้าว่าอย่างนั้น เงินทองไม่รั่วไหล
ฉากนี้ขอเวลาให้ศิลปินรับรางวัลสักสองชั่วโมงเลยครับ
โอ้โห
เอาครับ
ลุงลุงชัยนานไปหรือเปล่า
โอ้ ได้ได้ทุกคนครับไม่ได้แต่หมาครับผม ดาราได้ทุกคนได้ทุกคนครับได้ทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ทุกคนครับ อ่าพี่บอยครับพี่บอยเอาไปที่พี่บอยพี่บอย
Thank you
เอาถ่ายรูปคู่กันยูอ่ายูยูชี
ครับ
ตีนกายูตีนกาคือ เย่ เย่ thank you very much น่ารักน่ารักนะน่ารักนะ
ขอบคุณครับ Thank you so much so much
พี่บอยรับดอกร้อยละยี่สิบขวามือด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับพี่สาวอ่าให้ทุกคนครับ
ขอขอบคุณมากครับเราใจมอบให้บอยพิบาลครับขอบคุณครับขอให้รวยๆครับ
อ่า ไม่ ไม่ได้แต่หมาครับผมพี่น้องครับผมเจริญครับผมเจริญครับเจริญครับ
มาแสงทอง ส่องสาด
เราเล่นนะครับผม
อ รส กษัตริย์ สืบสาย รักศักดิ์ศรี มีวิสัย เอาใจใส่ การกุศล พระกลัวเสื่อมสูญ ศักดิ์ศรี เฝ้าเสาสี การศึกษา
เสวย
เรื่องการปราบศึก พระยังนึกอุตสา อยู่เมืองพม่า ไม่หมด คำพ่อสอนสั่ง จำได้ทุกสิ่ง สอนให้เป็นคิง ยอดคน
รัชทายาทของกษัตริย์เบตองแห่งพม่าเหนือ
เด
นามว่า เบกมัน รับบทโดยพระเอกต้นปริญญาฟ้าประทานครับ น้องชายบอยพิบาล ช่วงนี้พบกับพระเอกเอกราชปัทมาอีกท่านหนึ่งครับ
เมามด มดวัน
บาสรองโอรส จอมราช
พระบาททรงเสวย
สายเลือดกษัตริย์ เจ้าศึก ในมโน จิตสำนึก พระคอยมันฝึก มันฝน
ขอบคุณมากครับเราน้ำใจให้กับเอกราช
รับรางวัลก่อน
รับรางวัลก่อน
รับรางวัล
ขอบคุณครับขอให้รวยๆครับ
ไม่ได้แต่หมา
เฮ้ยข่าวนี้หลายตัวนะพูดให้ดีแหมท่านยืนสะดุ้งเลยไม่ได้แต่หมาวะสิ
มึงคิดดูเอาเถอะกูก็พูดไปอย่างนั้นแหละใครก็จะมาสนใจตัวกะโหลกเอ้ย
ใครจะมาสนใจตัว
โอ้ย
เอา
ย้ำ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 เขาย้ำเขานะ
แหมพี่ชา
เก่งด้วยกลศึก ยุทธศาสตร์ นอนเนื้อพระบาท อุบล
ไอเวนเจ้าเสวยน้ำทิพย์มึงดมกาวไอเวนเอ้ย
เราเมาเรากูก็เมาเก๋าเหรอ
ติดตามชมกันจากลูกเจ้าลูกโจร คง จำได้ครับสายเลือดของโจรโมซาครับ เด็กอักษรจอ นี่ครับรับบทโดยพระเอกพรทิบาง
โอ้ยอย่าอ้วกอ้วกใส่นี่
กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเฮ้ยคืนแล้ว
องค์รัชทายาท อักษรย่อ
มือไม้ไม่ว่างเลยกูชีวิต ขอบ
มีอักษรจอ ลูกเจ้า พระชอบมากเรื่องเมา
เออ ทำเหมือนลิเกสมัยก่อนไปเลย
พูดเป็นเพลงโคราชถือยากไม่เก่งมีบทมีบาท แล้วก็ถือเองซักกันแล้ว
ส่วนเรื่อง สาวๆไม่สน
Thank you.
เป็นโอรสทิ้ง ถึงไม่เหมือนใครๆพระมี หัวใจ เยี่ยงโจร
นี่แหละครับเขาว่า
ฝ่าบาท ฝ่าบาทฝ่าบาท พระเจริญ
สายเลือดของโจรโมซาน
ลองเลิกกินเบียร์ดมกาวกับกระหม่อมฉันดูไหมเข้าไปเจ้าค่ะ
ขอพระทัยขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลน้ำใจมอบให้นะครับ
เริ่มมาครับ